มาอัปเดตกันต่อครับผมที่ข้อมูลนะครับของทางด้านเจ้าเขาจันจิลาจากบ้านจันจิลาสังกัดอนุพงษ์อะไหล่ยนต์ที่ต้องไปพบกับทางด้านเจ้าวันฉลองนะครับจากกกนิฐาในก็วันพรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ สามสิบ เป็นคู่เอกเทิดไทยรอบนี้ครับหกยก สามจุดสาม เอ็ม เอ่อเจ้าเขาจันจิลาตอนนี้เนี่ยที่ผมได้ข้อมูลมาตอนนี้ก็เป็นลูกพ่อของทางซุ้มเลย ตัวพ่อเป็นเจ้าคมเพชรเป็นพ่อพันหลักของทางซุ้ม แม่เป็นเอ่อสายแม่เป็นเจ้ากระต่ายป่านะครับของสิงห์กำแพงแสน เอ่อเขาจันจิลาตอนนี้เป็นไก่ลูกหนุ่มนะครับสถิติรวมตอนนี้อยู่ที่สองเที่ยว หนึ่งเที่ยวชมรมนะครับชนะพันร้อยมาแล้วก็เอาไปออกที่บิ๊กบูมนะครับ ห้าร้อยเค เสมอเลิกสี่ยกมาหลังจากเลิกไฟนี้ก็เลี้ยงออกหาคู่อย่างต่อเนื่องเลยจนมาได้คู่กับกอนิถานะครับเจ้าวันฉลองในไฟนี้สไตล์ก็เป็นไก่เดินซัดคางนะครับชอบคางเดินทำแข้งดีปากไวเปิดแผลดีอันนี้ครับก็คือข้อมูลคร่าวๆทางด้านเจ้าเขาจันจิลาจากบ้านจันจิลานะก็ฝากไว้ด้วยวันพรุ่งนี้ใครไม่ได้ไปสนามจริงอยากรับชมถ่ายทอดสดอย่าเอาคลิปเก่าย้อนหลังไปดูอย่าเข้าร่วมสนุกไก่คู่นี้ไปหน้าช่องใต้รูปโปรไฟล์และเจอกันครับ